ถ้า ลูกถูกกระทำแบบนี้ จะอดทน ขนาดนี้ได้ไหม
อืม
ณตอนนั้น แต่ก็เก็บอารมณ์ไว้
ความรู้สึกของพ่อในวินาทีนี้ที่รู้ว่าตำรวจที่รู้ว่าศาลเนี่ยที่มีการออกหมายจับคนร้ายในคดีนี้แล้ว แล้วคนร้ายคนนั้นหนูไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในใจพ่อมาตั้งแต่แรกหรือเปล่านะคะแต่ว่าคนร้ายในคดีเนี่ยคือลุงพล ความรู้สึกพ่อนะตอนนี้เป็นยังไงอยู่คะ
เพราะเขาก็มีลูกเหมือนกันนะ ถ้าโกรธเคืองเคืองแม่กับพ่อก็น่าจะมาคุยน่าจะมาลงที่พ่อกับแม่ไม่น่าจะลงกับเด็ก เด็กที่ไม่รู้ภาษีภาษา แค่สามปีเองนะเขาก็มีลูกเหมือนกันสองคน
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
ค่ะพ่อคะถ้าเหมือนกันกับแม่เนาะ วินาทีนี้ ถ้าลุงพลนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วพ่อที่สามารถที่จะพูดกับเขาได้ อยากบอกอะไรกับลุงพลไหมคะ
อยากจะบอกว่าคุณไปคุณทำไปทำไม คุณทำเพื่ออะไร กับเด็กตัวแค่นี้
อืม
ครับ
ที่ผ่านมาพ่อย้ำกับเราตลอดเนาะว่าจริงๆแล้วพ่ออาจจะเสพสื่อจากทางโซเชียลทางอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่พ่อก็อ่านหนังสือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ครับ
ทีนี้ อยากจะให้พ่อลองนึกย้อนกลับไปตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเพราะว่าอ่าสิ่งที่เราโดนโจมตีสิ่งที่เราโดนสังคมประณามเนี่ยจากครอบครัวเรา ที่มันทำให้พ่อรู้สึกเจ็บปวดมากที่สุดอย่างครั้งหนึ่งที่พ่อเคยบอกกับหนูว่า มันเกิดจากคิดสั้นละ
ครับ
อืมอันนั้นเป็นเหตุการณ์ช่วงไหนยังไงอะคะพ่อ
ก็ช่วงที่ทัวร์ลงเยอะๆครับ
อืม
ที่สังคมโซเชียลกระหน่ำว่าพ่อกับแม่ฆ่าลูก
อืม
ครับ
ตอนนั้นมันรู้สึกยังไงอะคะพ่อ
แล้วก็ เราไปตลาดไปซื้อกับข้าวไปอะไรก็ก็ไม่ได้
อืม
เราก็
อืม
รู้สึกว่าทำไมสังคมประเทศไทยเป็นแบบนี้ รีบตัดสินก่อน
อืม อืม
ไม่ได้ดูเนื้อในดูให้ นานๆก่อน ดูให้ลึกก่อน
ค่ะ
ดูข่าวแบบ ให้ชัดเจนก่อนค่อยตัดสิน
อืม
ว่าจะคอมเมนต์อะไร ว่าจะพูด ออกมาแบบไหน
อืม
เขารีบตัดสินตอนนั้นก่อน
ค่ะ พ่อคะมาถึงวินาทีนี้แล้วเนาะ ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าคดีนี้แหละ น้องถูกทำร้ายจริงๆน้องถูกฆาตกรรมจริงๆ เสียใจขนาดไหนคะพ่อ
เสียใจแบบสุดขีดเลย แบบจะเก็บอารมณ์ไม่ได้เลย
อืม
เราต้องรอให้กฎหมายตัดสิน เราไม่เราจะไม่ใช้กฎหมู่
อืม ย้อนกลับมาที่แม่ เหตุการณ์เมื่อสักครู่ที่ที่พ่อบอกแม่ก็เคยเจอบ่อยๆเนาะกับการที่ ไปตลาดไป สถานที่ต่างๆแล้วเนี่ย มีคนมองเราไม่ดีมีคนแบบเหมือนมองว่าอาจจะไปซุบซิบนินทาหรืออะไรเราตอนนั้นความรู้สึกในใจมันเป็นยังไงบ้างแม่
แรกๆก็หงุดหงิดค่ะแต่หนักๆคือมีคนทักว่าเราเป็นเมียลุงพล เมียลุงพลแน่ๆยังไงก็เมียลุงพล คือจริงๆแล้วความในใจเรารู้ว่าเราสงสัยใคร
อืม
ด้วยความที่เขาหาว่าเรา เป็นเมีย ลุงพล คือโกรธมากๆโกรธมากจนแบบ มีครั้งหนึ่งที่ไปซื้อส้มตำแม่ค้าเขาบอกว่าแม่เป็นเมียลุงพลแม่ก็บอกว่าแม่หนูเป็นแม่ชมพู่ค่ะหนูไม่ใช่เมียลุงพลอ้าวเลิกกันแล้วเหรอ
อืม
อันนี้มันมันติดในใจแม่มาตลอดคือแม่พยายามอธิบายแล้วว่าแม่ไม่ใช่เมียลุงพลแต่แม่เป็นแม่ชมพู่
อืม
เขายังไม่ฟัง คือ แม่บอกเขาเลยว่าหนูไม่อยากกินส้มตำเจ้าแล้ว
อืม แบบนั้นเลย
แบบนั้นเลยคือเราพยายามอธิบายแล้ว
อืม อืม
เขามองรถเราเขาบอกว่าทะเบียนมุกดาหารไม่ใช่เมียลุงพลได้ไงทั้งจังหวัดมุกดาหารนี่ต้องเป็นเมียลุงพลหรือไง
อืม อืม
คือจริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากเป็น ฉันไม่ได้อยาก อยากเป็นเมียคนที่ฉันคิดว่าฆ่าลูกเขาฆ่าลูกฉันอะ ถึงแม้เราจะหน้าตาเหมือนพี่สาวหรืออะไรมันเลือกเกิดไม่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณอย่าทักแบบนั้นเลยดีกว่า
อืม
ขายของไปเถอะแม่ไม่ว่าหรอก
อืม